สวัสดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ต๊อกก็จะมาพาทุกคนเฮ็ดน้ำเต้าหู้และขนมอึ่งให้ครอบครัวกิน ก่อนอื่นเลยเนาะต๊อกจะเอาถั่วเหลืองนี่แหละมาแช่น้ำก่อนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
และเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นวันพักอยู่ประเทศอินโดนีเซียเนาะอยู่บ้านก็ค่อนข้างเหงาเพราะว่ามีแต่ต๊อกอ้ายตอนนี้แล้วพ่อปู่เจนนิเฟอร์อยู่สี่คน
อ๋อหลังจากที่ต๊อกแช่ถั่วเหลืองไว้อยู่บ้านแบบนั้นแล้วเนาะอ้ายตอนนี้ก็ชวนต๊อกออกมานอกเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าเลยทุกคนมากินหมี่อีกแล้วส่วนว่าสาวน้อยเจนนิเฟอร์ก็คือกำลังหยอกต๊อกเนาะต๊อกว่าขอถ่ายคลิปวิดีโอแน่น้องก็บ่อยากให้ถ่ายเนาะหาหยังมาปิดหน้าตัวเองแต่กว่าจะได้มากินข้าวอยู่ฮ้านนี้นะก็คือรอถ่ายคิวปกันโดนเนาะคนก็หลายแท้หลายว่าเนื่องจากวันพักแน่เนาะบางฮ้านก็เปิดบางฮ้านก็ปิดอ๋อหลายคนอาจจะสงสัยเนาะเพราะว่าพ่อปู่อยู่บ้านเป็นหยังคือบ่ชวนพ่อปู่มากินนำคือพ่อปู่หั่นน่ะเลาบ่ค่อยมักอาหารประเภทนี้อยู่แล้วเนาะพ่อปู่เป็นคนที่ค่อนข้างมักอาหารแบบสไตล์อินโดนีเซียสไตล์อาหารไทยอาหารลาวแบบสมุนไพรหลายๆแบบนั้นนะพ่อปู่จะค่อนข้างมักไปทางนั้นแล้วฮ้านนี้ก็อยู่ในห้างหั้นนะพ่อปู่เพิ่นบ่ค่อยมักเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้มานำและระหว่างที่รอถาดถ้วยน้อยของเจนนิเฟอร์หั้นนะต๊อกก็คือได้ป้อนเจนนิเฟอร์ไปประมาณ สองสาม คำแต่ว่าไอ้ตอนนี้นะกินไวไวทุกคนแป๊บเดียวถ้วยทมิดของเราก็หมดแล้วบาดนี้พอแต่ว่าถ้วยของสาวน้อยเจนนิเฟอร์มาฮอดเนาะเจนนิเฟอร์ก็กินเองแบบกินแท้กินว่าเจนนิเฟอร์น้อยก็เป็นคนที่มักกินที่สุดเลยก็คือหมี่นี่แหละมากมากคือแบบนิสัยเดียวกับไอ้ตอนนี้เลยแล้วมื้อนี้ต๊อกก็กินเกือบบ่หมดเนาะไอ้ตอนนี้มาซ้ำให้น้อยนึงและส่วนหนึ่งต๊อกก็แบ่งให้เจนนิเฟอร์กินเจนนิเฟอร์ก็กินแต่หมี่กับไข่เนาะส่วนซี้นอีหยังก็บ่กินและสุดท้ายยังบ่พอสำเร็จได้ยังสั่งของหวานมาเนาะเป็นข้าวเหนียวดำกับโมจิทางในเห็นจะเป็นไอศครีมเนาะเจนนิเฟอร์ก็ถูกใจหลายหลายและเวลากินยังบ่หมดนะไอ้ตอนนี้จะเป็นผู้ซ้ำให้ตลอดเลยบ่มีปฏิเสธและบัดนี้ก็คือพากันมาเบิ่งกันแว่นตาเนาะเนื่องจากว่าแว่นตาไอ้ตอนนี้เห็นนะมันหาที่จริงหลายคนก็ถามตอกมาเนาะว่าไอ้ตอนนี้เป็นหยังคือบ่ใส่แว่นตาแว่นตาเราหายไปไสแว่นตาไอ้ตอนนี้หันนะฮักแล้วก็เอาไปแปลงอยู่ฮ้านแต่ว่าฮ้านก็เจ้าแปลงให้บ่ได้เนาะก็คือแบบค่อนข้างเสียดายเงินขนาดใดแว่นตานั่นน่ะหาก็ซื้อมาบ่ทันฮอดปีซ้ำราคาก็หมื่นกว่าบาทพุ่นวันที่มันหักขนาดบ่แม่นมันตกหรืออิหยังใดตอนนี้ใส่ปกติแหละอยู่ๆมันก็ตกลงออกจากหน้าไอ้ตอนนี้เลยก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าไอ้ตอนนี้บ่ได้ใส่แว่นตาเนาะแล้วก็พยายามไปซอกฮ้านอื่นแต่ก็ยังบ่ทันมีแบบแบบที่ถูกใจไอ้ตอนนี้เทื่อนะคันว่าฮ้านเก่าคือไอ้ตอนนี้บ่เอาแล้วเพราะว่ามันเพแล้วบ่มีแบบเอาไปแปลงแล้วก็เจ้าแบบบ่รับผิดชอบมีหยังให้เลยมีแต่ว่าว่าแปลงบ่ได้อย่างเดียวและสาวน้อยเจนนิเฟอร์นะมานี่ยามใดเนี่ยจะมากมาอยู่โซนแบบเบิ่งป่านะเบิ่งอยู่นี่นะโดนโดนได้บ่ยอมไปไสเบิ่งแท้เบิ่งว่าแล้วก็ป่าก็โตใหญ่ใหญ่เว้าแล้วก็ต้องก็ขอตัดภาพมาที่อยู่บ้านอีกเทื่อนึงเนาะกลับมาเฮ็ดน้ำเต้าหู้คือเก่าแหละน้ำเต้าหู้นี่ต๊อกก็แช่ได้ประมาณสี่ชั่วโมงแต่ว่าก่อนที่จะไปเฮ็ดน้ำเต้าหู้หั่นนะต๊อกก็จะเอาอันถั่วเหลืองนี่เนาะมาล้างให้มันสะอาดแบบจนน้ำมันใสพุ่นสำหรับปริมาณน้ำที่ต๊อกใส่แม่นสอง พันแปดร้อยมิลลิลิตรเนาะสำหรับปริมาณของถั่วเหลืองแม่นห้าร้อยกรัม จะค่อยๆปั่นไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยแล้วก็บีบเอาน้ำแต่เทื่อเดียวเนาะ ต๊อกจะบ่ปั่นแบบว่าบีบเอาน้ำหลายเทื่อ อีกอย่างใจหนึ่งก็ขี้คร้านปั่นหลายเทื่อนะก็เลยปั่นรอบเดียวแล้วแล้วเลยก็จะได้น้ำถั่วเหลืองมาแบบนี้ แต่ว่าต๊อกหันจะมากรองมาตองเอาอีกรอบหนึ่งเนาะใส่ผ้าขาวบางพร้อม รอบนี้ต๊อกก็ตองแต่สองเทื่อเนาะ ปกติหันต๊อกจะมักตองสามเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าแบบว่าตองสองเทื่อก็ได้แล้ว เพราะว่าเฮ็ดค่อนข้างระวัง หลังจากที่ว่าได้น้ำเต้าหู้แล้วๆเนาะ ต๊อกก็คือจะเอามาต้มแบบนี้เลย ต้มก็จะใส่ใบเตยลงไปพร้อมเนาะ จะใส่ไฟกลางค่อนอ่อนเลยค่อยๆเคี่ยวไป และก็ต้องได้มันคนแน่เพื่อบ่ให้มันไหม้หม้อ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นกากถั่วเหลืองที่ต๊อกปั่นเนาะ มันก็จะนุ่มๆ คันมีเจนนิเฟอร์อยู่น้ำแบบนี้นะ ต๊อกก็จะมักให้เจนนิเฟอร์ลิ้นมันคล้ายๆคือทรายนี่แหละ แต่ว่าเจนนิเฟอร์นอนอยู่เนาะ ต๊อกก็เลยแบบบ่ได้เอาเฮ็ดหยังต่อเลย แต่ว่าก็จะมีบางคนว่าว่าสามารถเอาไปเฮ็ดกินได้ แต่ต๊อกก็บ่รู้คือกันว่าเอาไปเฮ็ดอีหยังกินได้เนาะ ต๊อกก็บ่จื่อแล้ว ให้ฮู้ก็คอมเมนต์บอกต๊อกหน่อยเด้อ แต่ละเทื่อต๊อกเฮ็ดนี่แม่นแบบกากถั่วเหลืองนี่แม่นทิ่มอย่างเดียว และระหว่างที่รอท่าหั้นนะ ต๊อกก็จะมาเฮ็ดขนมอึ่ง สำหรับขนมอึ่งนี่แม่นต๊อกจะใส่นมรสจืดเนาะลงไปปริมาณสองร้อยมิลลิลิตร นมเป็นนมอุณหภูมิปกติเด้อ บ่ได้ใส่นมอุ่นอีหยังเลย เพราะว่าอากาศบ้านเฮามันร้อนหลาย หลังจากนั้นต๊อกก็จะใส่น้ำตาลแม่นปริมาณสามบวงแกง แล้วก็ใส่ยีสต์เนาะ ยีสต์นี่ใส่ไปครึ่งบวงแกง ยีสต์ยี่ห้อที่ต๊อกใส่ก็คือยี่ห้อนี้เลย ไปหาซื้อกันได้ บ่มียี่ห้อนี้ใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้เด้อ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็จะพักไว้ประมาณสิบนาทีเนาะ เพื่อจะเบิ่งว่ายีสต์มันฟูบ่ได้บ่สำหรับน้ำเต้าหู้ต๊อกก็คือขึ้นฟองมาแบบนี้ก็แบบกำลังฟดเดือดๆแบบนี้เลยเนาะ
นะ
ต๊อกก็จะต้มไปแล้วก็คนไปตลอดเนาะ จากระยะหนึ่งก่อนแล้วก็จังปิดไฟ และแล้วต๊อกก็ได้น้ำเต้าหู้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนี้ต๊อกก็จะพักให้มันเย็นก่อน แล้วสรรหาเฮ็ดอีกแล้วทุกคน อยู่ๆก็อยากกินผัดตีนไก่หัวซิงไคเนาะ อยากกินตั้งแต่เมื่อคืน ก่อนอื่นเลยต๊อกก็คือเอาตีนไก่เนาะไปต้มก่อน หลังจากนั้นต๊อกก็คือเอาหมากเผ็ด เอากระเทียม เอาหอมแดง หัวซิงไคมาตำรวมกันให้พอแหลกประมาณนี้ และก็จังเอามาคั่วกับน้ำมันเนาะ ที่จริงต๊อกเฮ็ดอาหารคาวนี่บ่ค่อยเก่งเลยเนาะ หลายๆคนก็มักจะติเรื่องการเฮ็ดอาหารของต๊อกตลอดอยู่ อันนี้ต๊อกก็เข้าใจอยู่เนาะ แต่ก็บ่ต้องว่าหยังให้ต๊อกเนาะ เพราะว่าต๊อกก็เฮ็ดกินเอง ก็รสชาติมันก็เป็นรสชาติที่ต๊อกมักกิน อ๋อ และในหม้อนี่นะต๊อกยังเติมข่าขิง และก็ตามด้วยใบขี้หูดลงไปผัดตืมอีกให้มันหอมๆ แล้วก็จังใส่ตีนไก่ลงไป แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วจีน น้ำปลา ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานเนาะ เพิ่มสีสันน้อยนึง ซอสหอย แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่แต่ซ้ำนี่เลย แล้วก็เติมน้ำสะอาดไปจักหน่อยนึงเนาะ เพื่อว่าจะต้มตีนไก่ให้แบบรสชาติมันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อตีนไก่น้อยนึง และนี่ก็คือแล้วแล้วเนาะ ผัดตีนไก่ใส่หัวสิงไคของต๊อกแบบง่ายๆ เป็นเมนูที่เข้าหมดหม้ออีกแล้ว แต่ว่าต๊อกยังบ่ทันได้กินเนาะ ต๊อกจะกลับมาเบิ่งยีสต์ของต๊อกก่อนว่าได้แล้วบ่ สำหรับยีสต์ที่มันได้ก็คือมันจะขึ้นเป็นฟอดเป็นฟองแบบนี้หั้นนะ ก็ถือว่าใส่ได้แล้ว ต๊อกจะคนอีกรอบนึงให้แบบน้ำตาลมันละลายดีก่อน หลังจากนั้นต๊อกก็จะใส่น้ำมันพืชสำหรับน้ำมันที่ต๊อกใส่แม่นจะเป็นน้ำมันข้าวโพดเด้อต๊อกใส่ไปประมาณสองบวงแกงแล้วก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วต๊อกก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปประมาณสามร้อยกรัมตามด้วยผงฟูหนึ่งบวงกาแฟแล้วก็ยังใส่เกลือไปประมาณครึ่งบวงกาแฟหลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนคนจนว่ามันบ่ไปแล้วหั่นนะก็จะเปลี่ยนมานวดด้วยมือเนาะนวดไปนวดมาแล้วต๊อกรู้สึกว่ามันอยากติดมือต๊อกก็เลยเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปอีกประมาณสาวกรัมเนาะสูตรรายละเอียดเดี๋ยวต๊อกจดให้อยู่ก้องคอมเมนต์คือเก่าเด้อต๊อกเองก็ค่อนข้างใช้เวลานวดอยู่ดุนน้อยนึงเนาะจนว่าได้เนื้อแป้งเนียนประมาณนี้ต๊อกก็จะพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็หาอีหยังมาปิดไว้พร้อมเพื่อบ่ให้ลมเข้า
Makasih ya, Meh.
อืม
Nah.
แซ่บบ่บ่แซ่บ
Hmm.
เผ็ดอืมโดยกินบ่บ่กิน
บางทีเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะต๊อกก็คือไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็กลับมาเบิ่งที่ขนมอึ่งกันต่อต๊อกหั้นนะพักแป้งจนแป้งขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วเนาะบัดนี้ต๊อกก็จะมานวดแป้งนวดไล่ลมอิหยังออกอีกเทื่อนึงก่อนเพื่อให้แป้งเนียนขึ้นอีกตอนนวดไล่ลมหั้นนะแป้งจะเนียนเนียนแล้วบ่ติดมือเลยได้ถ้ายังติดมือหั้นนะถือว่าแป้งยังใช้บ่ได้แล้วสำหรับขนาดของขนมนี่ต๊อกจะใช้บวงนี่เนาะตัดเอาหั้นนะบวงนี่ก็ประมาณแบบสิบห้ากรัมถึงยี่สิบกรัมนี่แหละบ่เกินนี้อยู่ระหว่างนี้แหละเนาะแล้วก็จังเอามาคลุกกับงาจุดเด่นของขนมอึ่งมันก็คือจะหอมงาแบบนี้ใส่งาให้ท่วมๆแบบนี้เลยเนาะต๊อกก็คือเฮ็ดได้ประมาณนี้หลังจากนั้นก็จะเอามารีดสำหรับการรีดแป้งนี่ก็บ่ให้รีดจนมันบางหลายเกินไปคันมันบางหลายเกินไปนะมันจะเฮ็ดให้แป้งเวลาเราไปทอดนะมันจะแตกได้ระดับไฟที่ต๊อกใส่มันคือใช้ไฟกลางเด้อบ่ให้ใช้ไฟแห้งถ้าใช้ไฟกลางไฟเฮาได้เนาะเฮ็ดขนมอึ่งมันก็ฟูแล้วก็ทางในก็เป็นกวงๆรายละเอียดและวิธีเฮ็ดก็คือตามในคลิปเนาะต๊อกจะค้นไปค้นมาแล้วตักน้ำมันราดให้ทั่วแป้งขนมเลยมันก็จะค่อยๆพองขึ้นมาหลายคนก็มักจะมีปัญหาตอนท่านี่เนาะเวลาเอามาทอดแล้วแบบว่ามันบ่ฟูมันบ่กวางทางในหั้นนะหลายคนก็ส่งมาถามต๊อกหลายแฮงเนาะทุกคนก็ลองเอาวิธีที่ต๊อกทอดแบบนี้นะไปเฮ็ดเบิ่งเด้อการที่ว่ามาทอดแหละมันจะยากถ้าบ่ฟูบ่กวางทางในก็จะบ่แม่นขนมอึ่งเมื่อก่อนตอนที่ต๊อกเฮียนเฮ็ดใหม่ๆนะต๊อกก็จะทอดบ่ค่อยเป็นคือกันหั้นแหละต๊อกก็จะทอดเทื่อละก้อนเทื่อละก้อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าไคขึ้นทอดเทื่อละสองก้อนสามก้อนก็ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นว่าเก่งขึ้นเนาะแต่ว่าเฮ็ดหลายเทื่อจนแบบมันค่อนข้างลึงแล้วนะลึงหม้อลึงแป้งลึงแบบว่าขนาดของแป้ง และหลังจากที่ต๊อกทอดขนมอึ่งแล้วแล้วเนาะต๊อกก็จะเอามาพักสะเด็ดน้ำมันก่อนสำหรับหม้อน้ำมันที่มันยังมีเศษของงาขาวตกเหลืออยู่ก็จะตักออกเนาะเพื่อว่าเวลาเราทอดอันก้อนใหม่มันจะได้บ่ไหม้มีเศษดำๆติดไปนำขนมก้อนใหม่และนี่ก็คือขนมอึ่งที่ต๊อกทอดออกมาทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยทุกคนว่าน่ากินอยู่บ่เนาะที่จริงขนมนี้บางคนจะเอิ้นว่าซาลาเปาทอดเนาะแต่ว่าต๊อกหันเคยได้ยินตั้งแต่น้อยๆแล้วว่าเอิ้นขนมนี้แม่นขนมอึ่งกันเลยลึงเอิ้นมาจนฮอดปัจจุบันนี้บาดนี้ต๊อกก็จะมาจิกเบิ่งขนมทางในมันเนาะมันก็จะเป็นกลวงๆตามสไตล์ขนมอึ่งเลย หลังจากที่เฮ็ดขนมอึ่งแล้วแล้วต๊อกก็เอาทุกอย่างมาไว้อยู่โต๊ะเนาะกินขนมอึ่งกับน้ำเต้าหู้นี่ก็เป็นอีหยังที่เข้ากันได้บ่แม่นแต่กับขนมคู่
嗯，很饱。嗯嗯
多少？
嗯嗯
你这个第二杯了，对吗？
嗯
对。
嗯。
วังกี้หันต๊อกเฮ็ดน้ำเต้าหู้ให้ตอนนี้ก็พ่อปู่เรียบร้อยแล้วเนาะทางไอ้ตอนนี้ก็กินแล้วพ่อปู่ก็กินแล้วบัดนี้ตอนนี้ก็มากินต่ออีกเป็นจ่องที่สองให้แต่ว่าไอ้ตอนนี้เราเป็นคนกินเก่งเนาะเฮ็ดอีหยังเราก็กินได้หมดแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ต๊อกก็ต้องลาทุกคนไปก่อนเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย